สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อ คุณครูสุภนรินทร์ทับโต จากโรงเรียนบ้านท่าอาจ วันนี้พบกับ Teacher Enjoy ในบทเรียนเรื่อง noun คำนาม พร้อมแล้วเด็กๆ ไปรับชมกันเลยค่ะ Parts of speech ชนิดของคำ noun noun คำนาม เราไปดูความหมายของคำนามกันเลยค่ะ ว่าคำนามแปลว่าอะไร และมีวิธีการใช้อย่างไร พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เด็กๆ คะ Teacher Enjoy มีความรู้เรื่อง nouns แปลว่าคำนาม คำนามนะคะ ก็คือคำอะไรก็ได้ค่ะ ที่เรากล่าวถึง ไม่ว่าจะเป็นคน ยกตัวอย่างเช่น boy เด็กผู้ชาย man ผู้ชาย girl เด็กผู้หญิง หรือจะเป็นสัตว์ค่ะ dog สุนัข cat แมว bird นก สิ่งของก็ได้ค่ะ book หนังสือ pen ปากกา ring แหวน หรือจะเป็นสถานที่ ได้แก่ hotel โรงแรม school โรงเรียน และคำอีกมากมายนะคะ สรุปง่ายๆเลย คำนามนั้นก็คือคำที่เราไว้ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่นั่นเองค่ะ ชนิดของคำนาม Noun คำนามหลักๆแล้วนะคะ ก็จะแบ่งเป็น 2 ชนิด ได้แก่ countable noun คำนามนับได้ ได้แก่ ชื่อสมมุติที่เรียกสิ่งต่างๆทั่วไป เช่น เรียกคนสอนหนังสือว่า teacher คุณครู และอีกประเภทหนึ่งนั่นก็คือคำนามนับไม่ได้ คำนามนับไม่ได้ ภาษาอังกฤษเรียกว่า uncountable noun ได้แก่ ชื่อที่เราสมมุติเรียกคุณสมบัติต่างๆ เช่น เรียกเม็ดเล็กๆ รสชาติหวานว่า sugar น้ำตาลนั่นเองค่ะ คำนามนะคะ แบ่งออกเป็น 2 ชนิดก็คือ countable noun คำนามนับได้ และ uncountable noun คำนามนับไม่ได้นั่นเองค่ะ ข้อสังเกตนะคะ ระหว่างคำนามนับได้และนับไม่ได้ คำนามนับได้นะคะ countable noun เช่น คน สัตว์ สิ่งของ หรือสิ่งต่างๆ ที่เป็นชิ้นเป็นอัน ส่วนคำนามนับไม่ได้ก็คือ uncountable noun เช่น น้ำ น้ำหมึก น้ำตาล น้ำมัน หรือสิ่งที่เป็นของเหลว และมีคุณสมบัติเฉพาะ เช่น เงิน กระดาษนะคะ หรือนม เป็นต้น ข้อสังเกตคำนามนับไม่ได้นะคะ คือการที่เราดึงส่วนหนึ่งของคำนามนั้นออกมา แล้วยังเรียกเช่นเดิมได้นะคะ เช่น น้ำตาล ครูหยิบน้ำตาลออกมาจากโหลนะคะ ส่วนที่อยู่ในโหลก็คือน้ำตาล ถึงครูหยิบน้ำตาลออกมา เราก็เรียกส่วนนั้นว่าน้ำตาลได้อยู่ดีนะคะ เรามาดูการทำคำนามเอกพจน์ให้เป็นพหูพจน์กันนะคะ เอกพจน์แปลว่า 1 พหูพจน์แปลว่ามากกว่า 1 นั่นก็คือตั้งแต่ 2 ขึ้นไปนะคะ เราจะเปลี่ยนคำนามที่มี 1 อย่างนะคะ ให้เป็น 2 อย่างนั่นเองค่ะ หรือว่ามากกว่า 2 ขึ้นไปก็ได้นะคะ เรามาดูกฎข้อที่ 1 ค่ะ คำนามทั่วไปให้เติม s ได้เลย มาดูตัวอย่างค่ะ hands แปลว่ามือหนึ่งมือนะคะ เวลาที่เราจะเปลี่ยนเป็นพหูพจน์ เราก็เติม s นะคะ เป็น hands ต่อมาค่ะ dog แปลว่าสุนัขหนึ่งตัว เปลี่ยนเป็น dogs เติม s นะคะ เป็นสุนัขหลายตัว cat แมวหนึ่งตัว เปลี่ยนเป็น cats แมวหลายตัวนะคะ โดยการเติม s แล้วก็สุดท้าย girl เด็กผู้หญิงหนึ่งคน เปลี่ยนเป็น girls เด็กผู้หญิงหลายคนนะคะคำนามเหล่านี้เติม s ได้เลยค่ะ ต่อไปกฎข้อที่ 2 นะคะ ถ้าคำนามนั้นนะคะ ลงท้ายด้วย o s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  h c h x และ z ให้เติม es นะคะ สังเกตตัวสุดท้ายนะคะของคำนามนั้นค่ะ คำแรกค่ะ dress นะคะ แปลว่าชุดกระโปรง 1 ชุดนะคะ เปลี่ยนเป็น dress แปลว่าชุดกระโปรงหลายชุดนะคะ dress ลงท้ายด้วย ss นะคะ เลยเติม es คำต่อมานะคะคือคำว่า brush แปลว่าแปรงหนึ่งแปรง ลงท้ายด้วย sh นะคะ เราจึงทำการเติม es นะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ box แปลว่ากล่องหนึ่งกล่องนะคะ เราดูตัวหลังนะคะ ลงท้ายด้วย x เราเลยเติม es นะคะ เราต้องจำว่ามีคำลงท้ายตัวไหนบ้างที่เราสามารถเติม es นะคะ ต่อไปกฎข้อที่ 3 ค่ะ ถ้าคำนามนั้นลงท้ายด้วย y แต่หน้า y เป็นพยัญชนะนะคะ ให้เปลี่ยน y เป็น i ก่อนนะคะ แล้วเติม es ค่ะ เรามาดูตัวอย่างค่ะ Lady ผู้หญิงหนึ่งคนนะคะ ลงท้ายด้วย y เราก็ทำการเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นะคะ fly แปลว่า บิน หรือแปลว่าแมลงวันก็ได้นะคะ ถ้าเป็นคำนามแปลว่าแมลงวัน แต่ถ้าเป็นคำกริยาแปลว่าบินนะคะ fly ลงท้ายด้วย y เปลี่ยนจาก y เป็น i แล้วเติม es ค่ะ ต่อมานะคะคำว่า city แปลว่า เมืองนะคะ ลงท้ายด้วย y เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นะคะ เราก็ดูแค่ว่าข้างหน้า y เป็นพยัญชนะหรือเปล่า ถ้าเป็นเราเปลี่ยน y เป็น i ก่อนนะคะ แล้วค่อยเติม es ค่ะ
การทำคำนามเอกพจน์ให้เป็นพหูพจน์
ต่อมาค่ะเป็นกฎข้อที่ 4 การทำคำนามเอกพจน์ให้เป็นพหูพจน์นะคะ กฎข้อที่ 4 เขาบอกว่า ถ้าคำนามนั้นลงท้ายด้วย y และหน้า y เป็นสระ สระมีทั้งหมด 5 ตัวค่ะ มี a มี e มี I มี o และมี u ให้เติม s ได้เลยค่ะ ฟังดีๆนะคะ ถ้าหน้า y เป็นสระ เราเติม s ได้เลย อย่าสับสนนะคะ เรามาดูตัวอย่างค่ะ key กุญแจนะคะ ลงท้ายด้วย y หน้า y เป็น e เราเติม s ได้เลยค่ะ เพราะว่า e เป็นสระค่ะ ต่อมา day d a y นะคะ ข้างหน้า y เป็น a a ก็เป็นสระ เราเติม s ได้เลยค่ะ อีกคำหนึ่งค่ะคำว่า boy นะคะ ข้างหน้า y เป็น o o เป็นพยัญชนะค่ะ เราจึงเติม s ได้เลยนะคะ กฎข้อที่ 5 ค่ะคำที่ลงท้ายด้วย f และ fe ให้เปลี่ยน f กับ fe เป็น v แล้วค่อยเติม es ค่ะคำแรกค่ะคำว่า knife ที่แปลว่ามีดหนึ่งด้ามนะคะ ลงท้ายด้วย fe เราจึงทำการเปลี่ยน fe เป็น v ซะก่อนนะคะ แล้วค่อยเติม es นะคะคำต่อมาค่ะ wife แปลว่าภรรยานะคะ เราเปลี่ยนจาก fe เหมือนกันค่ะ เป็น v แล้วค่อยเติม es ค่ะคำสุดท้ายค่ะ leaf ใบไม้นะคะ ลงท้ายด้วย f เราก็เปลี่ยนจาก f เป็น v แล้วค่อยเติม es ค่ะ ต่อมาค่ะกฎข้อสุดท้ายค่ะ เขาบอกว่าคำบางคำนะคะทำเป็นพหูพจน์โดยการเปลี่ยนสระข้างในค่ะ หรือว่าเปลี่ยนรูปไปเลยนั่นเลยนะคะ นั่นก็คือคำว่า man นะคะ เปลี่ยนเป็นคำว่า men นะคะ foot เปลี่ยนเป็นคำว่า feet เท้าหลายเท้านะคะ mouse หนูหนึ่งตัวเปลี่ยนเป็น mice หนูหลายตัวนะคะ กฎมีทั้งหมด 6 ข้อนะคะ เด็กๆต้องหมั่นฝึกฝนนะคะ แล้วก็ใช้เป็นประจำนะคะ แต่ว่าคุณครูอยากรู้ว่าเด็กๆจำได้หรือเปล่านะคะ งั้นเราไปลองทดสอบกันเลยค่ะ มาดูคำแรกค่ะ plural nouns คำนามพหูพจน์นั่นเองค่ะ เขาให้คำนามเอกพจน์มาและให้เราเปลี่ยนเป็นพหูพจน์ค่ะ มาดูคำแรกค่ะ apple apple นะคะ apple ทำยังไงคะ เติม s ได้เลยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อมาค่ะ bus ลงท้ายด้วย s ค่ะ ทำยังไงคะ เติม es ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ child ไม่เติม s นะคะ คำนี้ต้องเปลี่ยนเป็น children นะคะ แปลว่าเด็กหลายคนนะคะ คำนี้เปลี่ยนรูปนะคะ เด็กๆจะต้องจำนะคะ คำข้อที่ 4 ค่ะ knife เมื่อกี้มีในตัวอย่างนะคะ แปลว่ามีดค่ะ ลงท้ายด้วย fe เปลี่ยนจาก fe เป็น v แล้วค่อยเติม es ค่ะ ถูกกันไหมคะ ต่อมาค่ะ friend นะคะ เพื่อน คำนี้เติม s ได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะคำว่า fish ปลาลงท้ายด้วย sh ทำยังไงคะ เติม es ไหมคะ fish นะคะ เป็นคำนามคำเดียวที่ไม่เติม s และไม่เติม es ค่ะ ต่อให้ปลาจะมี 1 ตัว หรือปลาจะมีหลายตัวเราจะไม่เติมอะไรเลยค่ะจำให้ดีๆนะคะ อย่าโดนหลอกนะคะ ต่อมาค่ะ man เปลี่ยนรูปเป็น men นะคะ man คนผู้ชาย 1 คนเปลี่ยนเป็น men คนผู้ชายหลายคนนะคะ family ทำยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ เปลี่ยน y เป็น I แล้วเติม es นะคะ family ครอบครัวหลายครอบครัวนะคะ hamburger ทำยังไงคะ เติม s ได้เลยค่ะ vegetable แปลว่าผัก เติม s ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ dogs คำนามธรรมดาธรรมดานะคะ เติม s ได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ mouse หนูหนึ่งตัว เปลี่ยนรูปเป็น mice หนูหลายตัวนะคะ hand แปลว่า มือหนึ่งมือ ถ้าจะบอกว่ามือสองมือให้เติม s ได้เลยค่ะคำสุดท้ายค่ะ ลงท้ายด้วย vi vi ลงท้ายด้วย fe เปลี่ยนจาก fe เป็น v แล้วค่อยเติม es ค่ะ เด็กๆทำถูกกันไหมคะคำนามพวกนี้นะคะก็จะวนๆไปกันนะคะ เรื่อยๆนะคะ เราก็ใช้ความจำแล้วก็พยายามฝึกใช้กฎการเติม s กับ es นะคะ การเปลี่ยนรูปจากเอกพจน์เป็นพหุพจน์นะคะ
จบไปกันแล้วนะคะกับเรื่อง noun คำนาม คุณครูเชื่อว่าเด็กๆจะต้องเก่งขึ้นแน่นอนค่ะ หากเด็กๆหมั่นฝึกฝนทุกวัน ถ้าเด็กๆชอบ อย่าลืมกดติดตามช่องโรงเรียนบ้านท่าอาจ และติดตามชมกับคลิปวิดีโอของ Teacher Enjoy ในทุกๆคลิปเลยนะคะ วันนี้ Teacher Enjoy ขอลาเด็กๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับคลิปสนุกๆอีกมากมาย บ๊ายบาย